โอ้โห แค่ขู่ครับอ๋อ ขู่ลองโอ้ยแล้วครับ กินกันมา3 คนนะครับ มีผมน้องหวานแล้วก็นั่นเองครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูตอนตัดทีครับสวัสดีครับอยู่จอมพรานพระนครนะมาหาผึ้งนะครับ นี่ผมเจออยู่นี่รังครับต้นนี้ครับ เดี๋ยวต้นนี้ครับนี่ครับ หลังใหญ่นะ ยาวประมาณเมตรกว่านะ โอ้โหแต่น่าจะอ่อนอยู่นะครับเนี่ยดูตรงนะครับ โอเคผม เราชมกัน นะครับ มีหลังที่2ครับผม โอ้โหนี่ครับ สวยๆครับ นี่ครับ กำลังอ่อนนะครับ เอ้าเนี่ยน้องหวานมาแล้วครับน้องหวานเจอกี่รังครับ โอ้โหสวยครับผม นี่ครับได้รังนี้ได้นะครับ
หลังนี้สวยจัด
โอเคมันจะขึ้นครับ นี่ครับหลังใหญ่ มันเลื่อน มันเริ่มมันล่า
ถังหนามอะอันนั้น
ยัดต่อยลูกเลย แน่นตึกเลย ต้นไม้ แข็งโป๊ะ โอเคครับลุยครับผม
ไม่ฟันมาเข้าเขาจะว่าเราเข้าว่า
เบาแค่นะไม่เป็นไรเบาเบา เดี๋ยวโบกฟันโดนรังมันก็ไม่อะไรนะ นี่ดึงได้สดอะ สด สดสด หาที่แล้ว
หาที่นี่ตัวใช่ไหม
ตัวน้ำบินมาส่วนน้ำวุบมาเก็บ
ไหนอะข้ามชั่วโมงนี้รับกัน
น้ำเล็ดเดียว
บ้าดูอ่าวขึ้นจ้า
เกาะติด
ผึ้งรังใหญ่นะคะ
ใหญ่ มันจะใหญ่นะ
ถ้ามองล่างมันเหมือนอันนี้เขาขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นหมดแล้วย่อย
ถูกข้างมาไปยัง
อย่าน้ำหวานตาม
เห็นว่ะ เอาอยู่ข้างล่างก็เดียว
เต็มดีเลยนะว่า โอเคผมเดี๋ยวเจอบนต้นครับ เดี๋ยวเจอบนคอนอีกทีครับผม ครับผมตอนนี้ขึ้นถึงรังแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ขึ้นกันมา3 คนนะครับ มีผมน้องหวานแล้วก็นั่นเองครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูตอนตัดทีครับ
ไว้
ครับผม ขึ้นถึงรังแล้วครับ เดี๋ยวปัดให้ดูน้ำนะครับ โอ้โห พอได้ครับ นี่ครับผม สวยๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตัดน้ำครับ มีขี้ด้วยนะ มีเกสรด้วยครับเกสรเยอะอยู่ครับ
หน้าเรา ตัวไม่ได้เสื้อบาส
เรือบาสทำงานแล้วนะบอก
ถูกถูกเชื่อดี
อันนี้เป็นเกสรผึ้งนะครับ ต้องออกนะบนน้ำหวานไม่ได้นะครับ นี่ครับเกสร สวยๆเลยนะครับ สวยครับ มืดไปไหนครับ โอ้โห ช่ำๆสวยๆนะครับ ผมมีขี้ลงไปหน่อยครับเดี๋ยวไปออกข้างล่างนะครับ นี่ครับ โอเคผมเดี๋ยวไปเจอรังหน้าครับ จัดไปครับผมวันนี้รังแรกหวานเจี๊ยบครับ สุดยอด โอเคผมนี่ก็รังที่สองนะครับเดี๋ยวขึ้นแล้วครับอยู่นู่นครับ ยอดมะค่านะครับ
ไม่เอา
โอเคผม เหนื่อยเหมือนกันครับ
นั่นเอง ขุนพ้นครบ
อ๋ออันนี้ฟ้าที่ต้องขึ้น
ขึ้น
อ้าวอาล่ะ
ยุงล่างไง
วะอาก็ขึ้นเหรอ
ขึ้นด้วย เดี๋ยวไปนั่งงามหน่อยก็ได้ เดี๋ยว
เล็งไว้แล้ว
ใช่ เดี๋ยว ช้างโบกครบเดี๋ยวพี่กี่บาท
เออ
ส่วนโนดเดี๋ยวเป็นทุ่งให้
ลงตัวลงตัวเนอะ
ลงตัวมากเลยแบ่งสั้นกันไว้แล้ว
พี่กระแล่งพันมันโดนเปล่า อ้าวครบพี่ทำไมดับอ่ะ อ๋อไม่ดับ เหนื่อยมาก บอกแล้ว
ลื่นรองเท้าครับเหนื่อย ครับผมถึงหลังแล้วครับนี่ ครับมากันนั่นเองครับนั่นเอง นั่นเองอยู่ข้างล่างนะครับ ของหวานครับ
ครับ
นี่ครับถึงรังแล้วครับ โอ้โห แค่ขู่ครับอ๋อ ขู่ลองโอ้ยแล้วครับ ขู่ยังไงให้ลองโอ้ยครับ นี่ผมขึ้นหนึ่งลังครับ มากับน้องหวานครับน้องหวาน
ครับ
นั่นเองอยู่ข้างล่างครับนั่นเองครับ นี่ครับ เอาซิเมต โอ้โหตัวอ่อนสวยจัด
ตัวอ่อนเต็มพอดีละมั้ง
สวยจริงนะตัวอ่อน ฮะ
เต็มพอดีละมั้ง
ไปแล้วไปที่เช้า เรา ฟันมันหมดโอ้โห
อ่ะเอาที่ ไป ยืนข้างหน้า
โอ้โหผมเดี๋ยวปัดให้ดูน้ำครับ โอ้โห น้ำสวยนะตัวเต็มนะครับ
ตัวเต็มสวยจัด
โอ้น้ำฝั่งนี้ตัว ทิ้งไว้ทิ้งไปนิดครับ
ทิ้งไปก็จะได้
เบิกกันครับ โอเคผมเดี๋ยวตัดแล้วครับหลายลังครับวันนี้ นี่ เกสรที่สวยครับ โอ้โหมีน้ำปนมาแถม เกสรสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ
ยกพี่
ให้น้องหวาน support ครับ
อืม อันนี้ถือน้ำให้ด้วย
แป๊บนึงครับ เดี๋ยว เก็บมีดเอาเกสรพึ่งออกก่อนนะครับ แตกน้ำสักครู่ครับ
คนมันหล่น
น้ำปนไปเยอะนิดหน่อยเยอะเลย แต่ว่ามันต้องนั่นอ่ะ ขอบขีด เอาเกสรออกก่อนนะ เอาขอถุงน้ำหวานนะครับ
นี่ครับ พี่มันมีเศษเกสรหน่อย
ตรงไหน
เขี่ยหน่อยนั่นคือถุง
อ๋อพี่ป่าตรงนั้นเหรอโอเค นี่ครับน้ำหวาน ควับก็ให้
น้ำเหนียว
เหนียวเหนียวสวยๆครับ อือหือ นี่ครับผม สวยๆครับ เสร็จครับผมโอเคครับไปเจอหลังหน้าครับ สุดยอดครับ ปล่อยไว้นะครับเดี๋ยวมาซ้ำรอบหลังครับถ้ายังอยู่นะครับ โอเคครับผม